สวัสดีค่ะ คุณพ่อบุญเลิศค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะท่านผู้ชมมาติดตามเรื่องเล่าวความฝันกับพ่อบุญเลิศเนาะเป็นเทื่อแรกค่ะ เป็นครั้งแรกเนาะคุณพ่อเนาะ
เออ
เพราะว่าคุณพ่อบุญเลิศนี่ก็ถือว่าเป็นผู้ฝันแม่นเนาะท่านผู้ชมเนาะแต่ว่าคุณพ่อเพิ่นบ่ค่อยฝันเดะมายามใดมาถามเพิ่นเพิ่นก็ว่าเพิ่นบ่ฝัน แต่ว่ารอบนี้นี่นี่
อืมมีรอบนี้ละฝัน
โชคดี มีรอบนี้เนาะพ่อเนาะพ่อบุญเลิศเพิ่นฝันแล้วค่ะ เรื่องราวความฝันของคุณพ่อเพิ่นสิฝันจั่งใดเดี๋ยวให้พ่อเพิ่นเว้าให้ฟังเนาะ
เขาบอกให้นะให้ให้นับบันได
โอ้บอกให้นับบันได
เออ ในความผันน่ะ
ค่ะ
มึงนับเบิ่งว่าโต๊ะกลางมันจะขันโต๊ะกลางมันเก่าขันโต๊ะอยู่ล่างมันสามขัน
อืมนับบันได
เออ
เป็นบันไดขึ้นเรือนบ่พ่อ
เออ เป็นบันไดขึ้นถึงนั้น
พ่อไปจั่งใดคือจั่งได้ไปพ้อเพิ่นบอกนับบันไดพ่อ
ผันในความผัน
เห็นหน้าคนบอกนับบ่
บ่
บ่เห็นแต่ว่าได้ยินแต่เสียง
อืม เออได้ยินแต่เสียง
บาดนี้คุณพ่อก็นับ
เออก็นับ นับเบิ่งนี่มันมีอยู่เก้าขันตัวเทิงบัดนี้ตัวล่างมันมีอยู่สามขัน
อืมนับขึ้นไปเทิงๆนั่นได้เก้า
อ่า เออ
บาดนี้มันมีโต๊ะทางอยู่ทางล่างอีก
เออโต๊ะนี่นะโต๊ะมันจะขึ้นมาพักจังซี่นะ
โอ
มันมีสามขัน
้ พักล่างนี่สามขั้นพักขึ้นไปเทิงๆนั่นเก้า
เออ ครับแต่ว่ามันบอกเลขก็อีกก็
อืมพ่อสิเอาเป็นตัวใดล่ะนับได้เก้าขั้นบัดนี้ทางล่างสาม
กับ ก็คือว่าเก้าสามตัวเดียว
อืมเก้าสามตัวเดียวเลย
เออ
แต่ว่าเสียงผู้ที่บอกให้พ่อนับนั่นบ่เห็นแม่นบ่เป็นผู้เฒ่า
ผู้เฒ่า เออ
เห็นโตเพิ่นบ่พ่อ
เห็นก็เห็นบ่ขาด
เห็นบ่คักพ่อเลือนๆลางๆแต่ว่าพ่อบ่จักเพิ่นแม่นบ่
เออ บ่
เป็นบันไดขึ้นเรือนนี่บ่พ่อ
อืมเป็นบันไดขึ้นมา
โอ้เนาะเก้าสามตัวเดียวเลย
เออ
เป็นผู้เฒ่า
เออ
บ่รู้จักเพิ่นดอก
บ่
โอ้ยค่ะ นี่ก็เป็นเรื่องราวความฝันของคุณพ่อบุญเลิศเนาะคิดว่าเป็นคนทางเฮาบ่หรือเป็นคนทางอื่นพ่อ
บ่เคยผันจังซี่จักเทื่อ
บ่เคยฝันแบบนี้
บ่
แต่ว่าก็เป็นไป
ผู้ผู้เสือผันนั่นเขาสิบอกผู้โต
บอกเป็นโตเลย แต่ว่ารอบนี้นี่ฝันว่าเขามานะให้นับขั้นบันได
เออ
ก็บ่เชิงว่าบอกเลขเนาะพ่อเนาะแต่ว่าพอนับไปนับไปบันไดทางขึ้นนั่นได้เก้าขั้น
โตโตโตอยู่เทิงเก่า โตพักสิสิขึ้นไปบันไดตัวเทิงมันสามขัน
สิขึ้น ค่ะ สาม พ่อก็เลยคิดว่าเก้าสาม
เออ
ตัวเดียวเน้นๆเลย
ตัวเดียว
แต่ว่าคุณพ่อบุญเลิศนี่คันฝันนี่ เกี่ยวกับเลขกับเบอร์นี่บ่ได้แปลยาก มีแต่มาบอกเป็นโต
บ่ เออ
แต่ว่ารอบนี้นี่ก็บ่เชิงว่าแปลเนาะพ่อเนาะ ว่าให้พ่อนับเอาเลย
เออเพิ่นว่านับเบิ่งแล้วเพิ่นว่า
ก็เลยนับ
เออก็เลยนับ
อืมค่ะ
มันมีเก้าขันผู้ใดพ่อใหญ่บ่ตัวทางใต้มันมีสามขันเพิ่นว่าตัวเพิ่นเองแหละว่า
โอ
ทางใต้มีสาม
้ พอหลังจากที่คุณพ่อบุญเลิศนับแล้วก็เลยเว้ากับพ่อใหญ่คนนั้นว่ามันมีเก้าขั้นเด้พ่อใหญ่ บาดนี้พ่อใหญ่คนนั้นก็เลยว่านี่ทางล่างนี่มันมีสาม อืม เก้าสามตัวเดียวเน้นๆเลย คุณพ่อมักบ่เลขตัวนี้
คือว่าคันมีเงินก็สิซื้อ
ตัวนี้ละ โอ้ย ค่ะค่ะ
แต่ฝันยามใดก็คือบอกอยู่ติรอนนั่นมันก็มึงซื้อเอาเด้อพุ่นล่ะสองสี่มาออกสองสาม
มาออกสองสามออกลง
เออ
แสดงว่ารอบนี้นี่
บ่ฮู้
เก้าสามนี่ก็ให้กันไว้แน่เก้าสองจั่งซี้บ่พ่อ
บ่ฮู้คือกัน
แต่ว่าตัวเลขของพ่อบุญเลิศให้มานี่เก้าสามเนาะพ่อเนาะ
เออเก้าสาม
เอฟ ซี ทางบ้านก็อย่าลืมกันไว้แน่เก้าสองจั่งซี้เนาะคุณพ่อเนาะค่ะ แต่ว่าคุณพ่อมักอยู่เลขตัวนี้
เออหกโอ้ยเจ็ดศูนย์ที่ซื้อหลายงวดเหมือนกัน
โอ้งวดว่างหันเน้นเจ็ดศูนย์หลายแฮงโอ้ค่ะ
ในบ้านนี่เมาเหล้าบอกเขาซื้อเอาเด้อว่าเจ็ดศูนย์คนก็ซื้อได้
ค่ะ คันออกเจ็ดศูนย์นี่ว่าได้ปีบแล้วเนาะพ่อเนาะ
โอ้ยได้หลายเติบอยู่
ค่ะ โอ้ย ค่ะ เอ้ารอบนี้นี่แก้มือเนาะพ่อเนาะ ค่ะ เรื่องราวความฝันของคุณพ่อก็มีส่ำนี้เนาะ
เออ
คิดว่าผู้ชายผู้นั้นเป็นผีบ่ หรือเป็นเจ้าที่เจ้าทางหรือเป็นผู้ใดในความคิด
ก็คือว่าบ่เคยไปเฮือนเพิ่น
จั่งใดจั่งมาบอกกันนับบันได
บ่ฮู้
โอ้ ค่ะ จั่งใดก็ให้โชคให้หมานเนาะพ่อเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณคุณพ่อบุญเลิศเนาะที่แบ่งปันตัวเลขแล้วก็แนวทางความฝันเนาะ
เออ คือ คือ คือว่าอยากซื้อลอตเตอรี่อยู่
เก้าสามนี่ละ จัดหนักๆเลยเนาะพ่อเนาะ
<coughs>
ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณคุณพ่อค่ะ ขอบคุณค่ะ ผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของคุณพ่อบุญเลิศเนาะ เก้าสาม ตัวเดียวเน้นๆเลยค่ะ ฝันว่าได้นับขั้นบันไดค่ะ เห็นผู้เฒ่าผู้หนึ่งเนาะบอกให้นับขั้นบันไดค่ะ ขั้นบันไดคุณพ่อบุญเลิศนี่เพิ่นก็นับ ขั้นเทิงๆนี่เพิ่นนับได้เก้าขั้นเนาะ บาดนี้ผู้ชายผู้เฒ่านี่ก็ชี้ให้เบิ่งบันไดขั้นทางล่างมีสามขั้นค่ะ คุณพ่อบุญเลิศเพิ่นก็เลยว่าตัวเลขนี่เก้าสามนี่ไปไสบ่รอดแท้ว่าซั่นเก้าสามล่างเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะจั่งใดก็ให้โชคให้หมานกับตัวเลขของพ่อบุญเลิศเนาะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องจ่าป้อเนาะถ้ามีตัวเลขเรื่องเล่าความฝันเด็ดๆอยู่ไสจ่าป้อก็สิไปติดตามมาฝาก เอฟ ซี ทางบ้านคือเก่าค่ะ แต่อย่าฟ้าวไปไสเนาะท่านผู้ชมมื้อนี้จ่าป้อมีของดีมาฝากค่ะ เป็นหนวดสีเผิงน่องช้างค่ะ ไปเบิ่งนำกันค่ะท่านผู้ชมไปค่ะ นมัสการค่ะหลวงปู่
อ่าเจริญเจริญพร
ค่ะ อันเว้าเรื่องคุณของสีเผิงน่องช้างและก็เส้นผมแม่ธรณีให้ฟังแหน่ค่ะหลวงปู่
ก็เป็นมาคือการไอ้ ปลุกเสกออกมานี่สำหรับน้องสร้างนวดสร้างหรือเกี่ยวกับสร้างนี่คือจะเน้นไปทางการค้าขายในธุรกิจ อ่าเป็นเมตตามหานิยม อ่าไปไสมาไสกษัตริย์วิธีไปบูชเทวดาคนรักสมรักษาคนให้เกียรติสร้างแต่ว่าผู้ใดนำไปบูชาพวกค้าขายอ่าหรืออยู่ในใส่ส่วนตัวในวิธีว่าในของบริบาลในเฮือนถือเป็นสีมงคลอันสูงสุดคือน้ำสร้างส่วนเส้นผมแม่ธรณีบางของถิ่นก็เอิ้นแม่เส้นผมแม่ธรณีบางคนมันก็เอิ้นไปเป็นเครือเขาหลงมันจะมีตัวผู้กับตัวแม่ อ่าอยู่ในเอ่อ ตัวนี้ที่เฮ็ดไม่นี่มันครบสูตรอันนี้ไปใส่มาใส่ก็แนะนำว่าหลงแล้วหลงก็ไม่หลงในทิศทาง หลงในสรรพคุณคือว่าเฮานำไปแล้วเกิดประโยชน์มีโชคมีลาภมันคำสู้มันเป็นประเด็นหนึ่งที่ซอยญาติโยมเขาบูชาไปแล้วรู้สึกว่าผู้ใดมากว่าดีขึ้นบ่ทุกอย่างค้าขายบ่ดีก็ดีเออไปทำเฮ็ดหยังบ่เคยซื้อเลขซื้อเบอร์ก็ถูกอ่าเขาก็เงิดอยู่ว่ามันเป็นอำนาจมาได้แบบใด เนี่ยส่วนมากอ่าหลวงปู่หรืออาตมานี่ จะเน้นไปทางโชคลาภค้าขายให้เขาเจริญอยู่ดีมีสุขรุ่งเรืองประกอบสิ่งใดคือต้องรุ่งเรืองอยู่ทุกสิ่งอย่างอ่าเอ่อคือสร้างเป็นสีสัตว์สีมีชีวิตคนกูป่ากูเมืองเมืองพระมหากษัตริย์ใดก็ใส่สร้างต้องใส่สร้างในการออกรบออกศึก ส่วนมากเขาเลยถือตำนำหน้ามานับได้ขี่มันเขาบ่เอานอกหันดีเบิด อ่าว่าว่าจะขนสร้างอ่าหนังสร้างประกับสร้าง อันนี้ที่รามาเยียนี่เฮ็ดเป็นสีผึ่งผึ่งตัวนี้คือน้ำมันสร้างตกมัน ได้มาจากลูกลูกคนเลี้ยงสร้างอยู่สีเอ่ออยู่จังหวัดสุรินทร์ กับอันนี้ เป็นนวดไอ้ผสมเสร็จของงาสร้างแล้วก็พวกหนังสร้างนองสร้างร่วมกันคือปลุกเสกเรียบร้อยแล้ว จึงได้นำให้ญาติโยมเพิ่นมาทำบุญสร้างสลอกศาลาสร้างเมรุหยังก็เพิ่นมาบูชาไปก็รู้สึกว่าเสาคุณก็เป็นเอกอยู่ในด้านของช้าง คือพลังช้างทุกอย่างมันช้างมันเป็นสัตว์ใหญ่ อ่าสัตว์คุณทั่วประเทศต้องใส่ช้างพระเจ้าอิบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทุกพระองค์มันก็ใส่ช้างก็เลยเอาตัวนี้มาเป็นเครื่องรางถือว่าเป็นเครื่องรางของขลังให้ญาติโยมไป
ค่ะ สาธุสาธุค่ะ
สาธุ
ค่ะท่านผู้ชมจ่าป้อก็ได้มีโอกาสเดินทางไปทำบุญอยู่จังหวัดสุรินทร์เนาะค่ะเนาะก็ได้ของดีติดไม้ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ทางบ้านค่ะ เป็นหนวดสีเผิงน้องช้างค่ะ จากจังหวัดสุรินทร์ค่ะท่านผู้ชม หนวดเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค่ะ เดี๋ยวจ่าป้อจะเปิดข้างในให้เบิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเป็นหนวดเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ค่ะใส่ในการเจรจาค้าขายค่ะท่านผู้ชมดีคักค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งข้างในนำกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะว่ามีมวลสารอิหยังประกอบอยู่ในนั้นแน่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะทางด้านในนี่ของหนวดนี่จะมีเส้นผมแม่ธรณีค่ะท่านผู้ชมที่เห็นเป็นเส้นๆอยู่นี่เนาะค่ะเนาะหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือเครือเขาหลงค่ะท่านผู้ชม แล้วก็จะมีน้ำมันช้างตกมันเนาะค่ะเนาะน่องช้างค่ะหนังช้างค่ะท่านผู้ชมใส่ปลุกเสกใส่มวลสารทั้งสามอย่างสี่อย่างนี่ปลุกเสกร่วมกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะได้ออกมาเป็นหนวดสีเผิงน่องช้างค่ะใส่ในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค่ะใส่ในเรื่องหนุนดวงรับทรัพย์ค่ะท่านผู้ชมผู้ใดดวงตกดวงกำลังตกตกเฮ็ดอิหยังก็บ่พอสิได้บ่พอสิดีก็สามารถเอาตัวนี้ไปซอยได้ค่ะท่านผู้ชมในการเปิดดวงรับทรัพย์เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเอาหนวดสีเผิงน้องช้างนี่ไปใส่ค่ะในการเจรจาในเรื่องหนุนดวงค่ะผู้ใดค้าขายบ่ดีลูกค้าบ่ค่อยเข้าร้านก็สามารถเอาตัวนี้ไปใส่ได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะเพราะว่าเป็นหนวดเมตตามหาเสน่ห์เว้ากับไผกับผู้นั้นฮักผู้นั้นเมตตาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเจรจากับผู้ใดก็เพิ่นได้ยินเสียงเฮาเว้านี่เพิ่นก็เกิดความเมตตาสงสารเมตตาฮักค่ะนิยมชมชอบเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะสามารถเอาตัวนี้ไปใส่ได้ค่ะในเรื่องหนุนดวงเปิดดวงค่ะท่านผู้ชมตัวนี้ไปใส่ได้ค่ะท่านผู้ชมซอยเปิดดวงหนุนดวงเฮาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะถ้าสนใจก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรของจ่าป้อเนาะค่ะเนาะโทรมาเลยค่ะท่านผู้ชมเบอร์โทรด้านล่างเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ